สวัสดีค่ะ เช้านี้นะคะ ก็มาเก็บผักนะคะ ดอกกระเจียวนะคะ นี่เป็นดอกกระเจียวสีขาวนะคะ ก็หาอาหารเช้านะคะ คือผักนะคะ ดอกกระเจียวนะคะ มีบ้านเรานะคะ ปลูกเอาไว้นะคะ ก็มาเก็บนะคะ แต่ก็นะคะไม่ค่อยขึ้นเยอะเลยนะคะ ไม่ค่อยมีเยอะนะคะ เดินเก็บไปเรื่อยๆเนาะนะคะ ได้ประมาณแค่นี้นะคะ ไม่กี่ดอกแล้วเนี่ยนะคะ เขาก็เก็บทุกวันเลย ดินมันแข็งแล้วนะคะ ฝนหยุดนะคะ ตอนฝนตกเขาเก็บกันเยอะนะคะ มากเลยนะคะ นี่ก็ดินเริ่มนะคะ เริ่มจะแข็งนะคะ ฝนไม่ตกมาอีก นี่เลยก็ได้สองสามดอก ออกนะคะ ออกไม่ใหญ่นะคะ นี่ก็ไม่ใหญ่ กำลังออกมานะคะ ยังออกไม่เป็นดอกเลย เล็กๆขึ้นมาเป็นเล็กๆ อันนี้ปลูกด้วยหรือเปล่าเนาะ ทางนี้คงจะไม่ได้ปลูก ไม่มีต้นเลย ทางนี้ไม่ได้ปลูกนะคะ เป็นหน่อเล็กนะคะ เป็นดอกเล็กๆนะคะ กำลังออกดอกเลยค่ะ นี่นะคะ ไปต่อนะคะ ไปต่อ เราจะไปต่ออีกนะคะ หาไปเรื่อยๆนะคะ มีดอกบานเลย กำลังปุ่มๆอยู่ นี่นะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ สองดอกนะคะ ปุ่มๆนี่แหละแซ่บดีค่ะ ต้องเบิกหานะคะ ฟางนี่ก็ยังไม่ขึ้น นี่ก็ขึ้นแล้ว ถ้าฝนตกมาอีกนะคะ คงจะขึ้นดีนะคะ ก็ฝนหยุดหลายวันแล้วนะคะ ไม่ตกมาอีกนะคะ อยากหาดอกนะคะ บานๆ แต่ก็ไม่มี เจออีกดอกหนึ่งแล้ว นี่นะคะ นี่นะคะ อีกแล้วนะคะ ดอกกระเจียวนะคะ ดอกกระเจียว มาเด้อนะคะ มาเด้อ มาเด็ดดอกกระเจียวกันนะคะ หนึ่งดอก สองดอก นี่ก็ตุ่มๆ ขึ้นมา นี่นะคะ อีกแล้วนะ ไปต่ออีกนะคะ นี่นะคะ เจออีกแล้วนะคะ ดอกนี้นะคะ นี่ค่ะ ดอกกระเจียวนะคะ ดอกกระเจียวนะคะ นี่นะคะ มาเด็ดดอกกระเจียวนะคะ เช้านี้ก็มาเด็ดดอกกระเจียวนะคะ มานะคะ เป็นผักนะคะ บ้านเรานะคะ ปลอดสารพิษนะคะ ปลอดสารพิษนะคะ ผักปลอดสารพิษนะคะ ไม่มีอะไรก็อยู่ตามธรรมชาตินะคะ นี่นะคะ อีกแล้ว เจออีกแล้วนะคะ ดอกใหญ่เลยนะคะ นี่ดอกใหญ่เลยนะคะ สามดอกติดกันเลยนะคะ สามสี่ดอก โอ้โห ติดกันเลยนะคะ มีหลายดอกนะคะ โอ้โห นะคะ เป็นพุ่มเลยนะคะ เป็นพุ่มเลยเนี่ย แต่ยังไม่บานนะคะ เป็นพุ่มเลย ถ้าเจออย่างนี้นะคะ หวานปากเลยนะคะ หลายดอกนะคะ หลายดอกอยู่นะคะ นี่นะคะ มาเยอะแล้วนะคะ ได้เยอะแล้วนะคะ เดี๋ยวก็ไปต่อนะคะ เจออีกแล้วนะคะ เจออีกแล้วนี่นะคะ เจออีกแล้ว มาเด้อมาเด็ดดอกกระเจียวกันนะคะ โอ้หมดกัด มดแดงเยอะ ต้น มีแต่ต้นนะคะก็ไม่ค่อยขึ้นเลย ฝนถ้าฝนตกอีกนะคะคงจะขึ้นเยอะมากเลยนะคะ โอ้ยตรงนี้ต้นเป็น ออกนะคะ ตอนนี้ก็ออกเป็นต้นแล้วนะคะ นี่นะคะก็เป็นต้นนะคะ ไม่มีดอกนี่ไม่มีดอกนะคะ ต้องแบกหานะคะรกหน่อยนะคะ เขาขุดไปหมดเลยนะคะ บางกอเขายังไม่ขึ้นนะคะ โอ้นี่ดอกสวยงามมากเลย ดอกใหญ่นี่ ดอกใหญ่มากเลยนะคะ ดอกใหญ่มากเลยนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ สวยสวยสวยนะคะ นี่นะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ดอกกระเจียวบ้านเรานะคะ เป็นดอกกระเจียวเขาเรียกดอกกระเจียวสีขาวไม่ใช่ดอกกระเจียวชัยภูมินะคะ นี่นะคะ ดอกใหญ่มากเลยนะคะ สวยนะ ดอกกระเจียวสวยมากเลย ไปหาต่อนะคะ ไปต่ออีกนะคะ นี่นะคะ อีกแล้วนะคะ อีกดอกหนึ่งนะคะ ก็จะหาไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะเจอเรื่อยๆนะคะ ก็มีเยอะนะคะ ก็พอได้นะคะ พอเก็บได้นะคะ พอประหยัดค่าใช้จ่ายนะคะ เราไม่ต้องไปซื้อนะคะ นี่ดอกบานแล้วนะคะ นี่ ได้อีกแล้วได้เยอะแล้วนะคะ เกือบจะถุงหนึ่งแล้วนะคะ ไปต่อค่ะ สองดอกเลย ตรงไหนที่มีปุ๋ยมันก็สวยงาม มูล ขี้วัว ก็จะเอามีดแบบนี้นะคะ นี่นะคะ สองดอกนี่สองดอก สวยดอกสวยงามมากเลยนะคะ ไปต่ออีกนะคะ นี่ก็เป็นต้นนะคะ ต้นของดอกกระเจียวนะคะ เป็นต้นของดอกกระเจียวนะคะ ก็เป็นต้นแล้วนะคะ ออกดอกเสร็จนะคะ บางนี่ก็ไม่มีดอกนะคะ ก็จะขึ้นเป็นหน่อต้นมานะคะ ก็จะไว้เป็นปีหน้าต่อนะคะ ขึ้นต้นนี่นะคะ ก็กำลังขึ้นต้นมาอีกนะคะ ก็ขึ้นต้นแบบนี้ก็จะเป็นนะคะ ปีหน้านะคะ ปีหน้านะคะ แล้วก็ต้นตายนะ ต้นเขาตายนะคะ ก็ขึ้นนะ ต้นตายเสร็จแล้วนะคะ ก็ถึงหน้านะคะ ออกดอกก็จะออกดอกนะคะ นี่ก็กำลังออกเป็นต้นนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ยายก็ขออนุญาตนะคะ จบนะคะ คลิปนะคะ เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเล็กๆ นะคะ ตาอวยทรัพย์มงคลต่อๆ ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ